ชีวิตล่าสุดจุ๋มอุทุมพรขอสามีฝรั่งกลับมาดูแลเทียรี่ อายุไม่ใช่อุปสรรคของความรักสำหรับจุ๋มอุทุมพรศิลาพันธ์อดีตนางเอกชื่อดังที่ถึงอายุจะเริ่มแตะเลข6แล้วแต่ความรักกลับสดใสล่าสุด in love อีกครั้งกับหนุ่มฝรั่งดีกรีนายแพทย์เปิดใจรักครั้งใหม่ในวัย 61 ปีสำหรับอดีตนางเอกจุ๋มอุทุมพรในรายการคุยแซ่บโชว์กับความรักครั้งใหม่ที่แอบซุ่มคบหนุ่มฝรั่งดีกรีเป็นถึงนายแพทย์โดยเปิดใจถึงที่มาของการคบกันในครั้งนี้ทุกวันนี้ยังมีหนุ่มๆมาจีบอยู่เห็นว่าจีบบนเครื่องบินฝรั่งทั้งนั้นคนไทยคุยกันไม่รู้เรื่องคือเขารู้จักเรามากเกินไปคนไทยซักถามเยอะจนไม่อยากจะตอบเป็นเพื่อนกันดีกว่าเขาเข้ามาจีบยังไงลงจากเครื่องไปก็มีแลกนามบัตรแลกอีเมลกันเพราะเป็นคนทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันคุยกันเป็นเพื่อนก่อนใจเราอ่ะมันลาออกจากวงการชีวิตคู่ไปแล้วไม่เหมาะสมกับการมีชีวิตคู่เป็นคนตรงไม่ดัดจริตมีความจริงมากเกินไปชีวิตคู่มันต้องอลุ่มอล่วยเป็นคนไม่ค่อยอลุ่มอล่วยกับผู้ชายจุ๋มอุทุมพรนางเปิดใจในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บที่มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดำเนินรายการมาเล่าถึงเรื่องราวชีวิตครอบครัวที่ต้องเลิกรากับอดีตสามีเทียรี่เมฆวัฒนาเป็นเพราะตนเป็นคนผิดและรู้สึกเสียดายที่ในวันนั้นเลือกเงินและความสำเร็จมากกว่าชีวิตครอบครัวปีนี้อายุ 60 ปีแล้วไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรมากเพราะเป็นคนที่ไม่ทำศัลยกรรมด้วยไม่ฉีดอะไรเยอะมีโบท็อกซ์บ้างตามประสาเน้นออกกำลังกายชอบไปฟิตเนสดูแลเรื่องอาหารการกินส่วนเรื่องความรักกับเทียรี่เขาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์เป็นผู้ชายอบอุ่นและเป็นคุณพ่อที่ดีด้วยที่ได้รู้จักกันเพราะย้ายบ้านไปอยู่ซอยเดียวกันกับคุณเทียรี่ขับรถสวนกันบ่อยๆต่างคนต่างชอบกันและมีแม่สื่อเยอะแล้วตอนนั้นจุ๋มเล่นละครกับเบิร์ดธงชัยและเบิร์ดน่าจะเป็นคนเอาเบอร์เราไปให้เขาแต่งงานอยู่ด้วยกันประมาณ15 ปีทำไมถึงเลิกกันยอมรับว่าบางทีการตัดสินใจอะไรมันก็ผิดพลาดไปในชีวิตบางทีเรากำลังประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็เลือกงานมากกว่าเรื่องครอบครัวเราเกิดความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นในขณะหนึ่งไม่น่าเชื่อว่าเราอยากตะเกียกตะกายเพื่อให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากไม่หันกลับมาดูอีกคนหนึ่งเลยเมื่อความไขว่คว้าหาความสำเร็จแบบไม่มีที่สิ้นสุดมันอยากได้มากขึ้นมากกว่าเดิมตรงนั้นก็สำเร็จตรงนี้ก็ดีลูกค้าเยอะเห็นสตางค์สนุกด้วยตัวแทบไม่อยู่เมืองไทยเลยต้องยกเลิกการทำรายการอาหารไปเลยและเข้าไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษาแบบเต็มตัวโดยไม่ได้หันกลับไปดูเขาจริงๆคุณเทียรี่ไม่ได้อยากให้ออกมาพูดลับหลังเขานะคะเพราะว่าเขาขอไว้แต่ตัวเขาก็งานเยอะทัวร์คอนเสิร์ตเยอะเวลาที่เราจะปรับความเข้าใจกันเลยไม่ค่อยมีและถ้าเราเสพติดความสำเร็จในชีวิตมากเกินไปแต่ในใจก็กลับเสียใจเหมือนกันนะคะไม่ได้สมบูรณ์นะทุกวันนี้ยังคุยกับคุณเทียรี่ว่าถ้าวันหนึ่งเขาแก่ตัวไปไม่สบายไม่มีคนดูแลเรายินดีที่จะเป็นคนดูแลเขาเพราะคิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตของเราที่เจอมาส่วนเรื่องเพื่อนสนิทไม่มีเยอะเพราะเป็นคนเบื่อง่ายและเป็นคนเจ้าชู้คบทีหลายคนทำคนเจ็บมาเยอะมาก